Manfrotto ขาตั้งกล้องคุณภาพดีจาก Italy
World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ สอง ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ สาม ปิ่นเกล้า หรือจะเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องกล้อง พูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับและตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเจ้าตัวขาตั้งกล้องนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมขาตั้งกล้องที่เราจะเอามาพูดถึงนั่นก็คือขาตั้งกล้องของ Manfrotto นั่นเองนะครับผมมาซึ่งวันนี้ทั้งสองตัวนะผมก็จะเป็นอของรุ่น Manfrotto Befree นะครับผมก็จะมีทั้ง befree Lite กับ befree Advanced นะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้นะฮะเราเราจะไปดูทางฝั่งขวาครับก็จะเป็น befree Lite กันก่อนนะครับผมอันนี้ เป็นแบบนี้ครับก็จะเป็นหัว video นั่นเองครับผมซึ่งทางฝั่งซ้ายก็จะเป็น befree Advanced อ่าก็จะเป็นหัวบอลนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาพูดของแต่ละตัวกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาตัวของทางตัวใหญ่กันก่อนนะครับผมมาซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น อ่า Manfrotto Befree Lite นะครับผมก็จะได้หัวบอลมาเป็นหัว video นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งสามารถที่จะมี tilt down นะครับผมอ่าสามารถทำ video pan อ่าหรือว่า video tilt down ได้นั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็จะมีเป็น อ่าที่วัดนะครับผมเป็นวัดองศานะครับผมอ่าตรงนี้นะครับนั่นเองนะครับผม อ่าสามารถ เอาไปตั้งแล้วก็วัดองศาให้ตรงได้นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเพจของเขานะครับนี่เราสามารถถอดออกมาแล้วก็ อ่า ส่วนทางตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะแบบว่ายืดได้นั่นเองนะครับผมนี่ เดี๋ยวเรายืดให้ดูนะครับ อ่ายืดได้ แบบนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าตัว befree อ่า Lite เนี่ยครับผมก็จะยืดได้สูงสุดที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับผมก็ยืดรวมอันนี้แล้ว อ่าแล้วก็น้ำหนักของเขานะครับผมก็จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดหกสี่ กิโลกรัมนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็ถ้าเราพับเก็บทั้งหมดตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเก็บให้ดู นี่ นี่เราต้องเก็บประมาณแบบนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้แล้วก็จะสั้นสุดอยู่ประมาณที่ สี่สิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับผมนี่ก็ประมาณแบบนี้เลย เราก็กางออกมาครับ แล้วก็ตรงตัวที่เป็นตอนกลางนะครับผม ตรงตัวล็อกตรงนี้นะครับ ก็จะมีสองเป็นแบบว่าสองชั้นนะครับผม ก็คือเวลาเราล็อกแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยปลดล็อกเขาเพื่อจะทำให้เขากางออกได้อีกนั่นเองครับ ก็จะช่วยให้เราขาตั้งที่คงทนมากขึ้นนั่นเองนะครับผมไม่ให้เขาแบบว่า รับน้ำหนักมากเกินไปแล้วก็มันจะหลุดไปอย่างนี้นะครับอ่า แล้วก็เจ้าตัวนี้สามารถกางได้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ นี่ อ่าแบบนี้นะครับ นี่ ก็ใช้ถ่ายงานแบบว่าอย่าง video ระยะแบบที่ต่ำๆได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ระบบในการยืดหดขาของเขาก็จะเป็น twin lock นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะหมุนแล้วก็ นี่แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกแล้วก็เก็บแบบนี้ได้เลย แล้วก็ล็อกทีเดียวได้เลย ก็สามารถทำงานได้รวดเร็วสะดวกขึ้นนะครับผม แล้วก็ไม่ไปเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆนะครับผมอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะมีที่เอาไว้ใส่เวลาเราตั้งขาตั้งไว้แบบว่าที่ลมแรงๆอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งแล้วก็ใส่ตัวถ่วงน้ำหนักได้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะมีช่องที่เอาไว้ใช้กับอุปกรณ์เสริมนะครับผมต่างๆนะครับก็จะเป็น Easy Link นะครับผมก็พอเราเปิดออกมาเป็นยางตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพ่วงกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีหัวน็อตแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมอ่า ซึ่งเจ้าตัว befree Live นะครับผมก็ทำมาจาก aluminum นะครับผมน้ำหนักก็ตามที่ผมบอกไปนะครับผมก็ ใช้งานได้ใน indoor นะครับผมเพราะว่า อ่า indoor outdoor ก็ได้นะครับผมแต่ใน indoor ก็จะมีตัวพื้นยางมาให้นะครับผมทำสามารถทำให้ที่จะแบบว่าเวลาเราไป กับพื้นที่เป็นอ่าซีเมนต์หรือว่าเป็น กระเบื้องนะครับผมก็จะไม่ลื่นนะครับผมก็สามารถยึดติดได้ดีนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นขีดแบบนี้เอาไว้ใช้งานกับ outdoor ก็ได้นั่นเองนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นของทาง Manfrotto Befree Live นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็ Make in Italy นั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่า แข็งแรงทนทานนะครับผมรับน้ำหนักได้สูงสุดที่ประมาณ สี่กิโลนะครับผมเจ้าตัวนี้นี่ ก็ใครที่สนใจนะครับผมก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อมากันเลย ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นของทาง Manfrotto Befree Advanced นะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ทำมาจากไฟ carbon fiber นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นระบบ twin lock เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่แบบนี้ อ่าแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บง่ายนะครับผมอ่าแต่ตัวนี้จะเบาน้ำหนักจะเบากว่าเจ้าตัว befree Light นะครับผมเพราะว่าเป็น carbon ไฟเบอร์นั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า กรัมกิโลกรัมนั่นเองนะครับผมอ่าเบามากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึงแปดกิโลนะครับผมแล้วก็สูงสุดที่ อ่าเวลาเรากางสูงสุดนะครับก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับผมนี่รวมกับตัวที่เราจะ กางอันนี้ขึ้นไปด้วยนะครับนี่ตัวนี้ก็สามารถยืดได้นั่นเองนะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็นระบบ อ่า ล็อกตอนกางก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผมก็คือต้องกดก่อนปลดก่อนแล้วก็ค่อยกางนะครับผมนี่ก็จะเป็นล็อกแบบนี้ดัง แบบนี้นะครับนี่เราก็สามารถที่จะแบบ กางให้ ได้สูงสุดที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมอันนี้ นี่ทำได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้สำหรับใครที่พกไป เที่ยวอย่างนี้ครับก็สามารถพกได้หรือว่าไปใช้งาน ตามสถานที่ต่างๆก็ถือว่าเบาเลยนะครับผมนี่ แบบนี้นั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็มี ที่เอาไว้ ถ่วงน้ำหนักเหมือนกันนะครับผมเวลาเราไปใช้ตามที่โรงแรมเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ อ่า ฝั่งทางด้านทางนี้นะครับผมก็จะเป็นทาง Easy Link เหมือนกันนะครับผมสำหรับไว้ต่ออุปกรณ์เสริมพ่วงต่างๆนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับมีเหมือนกัน ส่วนหัวจะแตกต่างกันนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้ครับก็จะเป็น หัวบอลนั่นเองนะครับผมซึ่งก็สามารถที่จะแบบว่าหมุนแพนได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ เจ้าตรงนี้ก็สามารถปรับได้นั่นเองนะครับผมนี่ เพื่อที่จะแบบ ให้เรานะครับผม ได้ ใช้งานอ่า แล้วก็สามารถที่จะหมุนอ่าเพื่อที่จะปรับตรงมุมตรงนี้องศาตรงนี้ได้นั่นเองครับแล้วก็มีตรงนี้ให้เราไว้ถ่ายพวกมาโครอย่างนี้อะไรก็ได้นั่นเองนะครับผมอ่า อันนี้ก็จะเป็นระบบ หัวบอลแล้วก็มีระบบล็อกตรงเพจนะครับผมสองชั้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนี่ คือถ้าแบบนี้นะครับผมเราก็ต้องกดสองฝั่งตรงนี้นะครับนี่ จึงสามารถจะเอาเพจออกได้นะครับผมก็คือเอาไว้ทำให้แบบว่าปลอดภัยนั่นเองนะครับผมในการใช้ล็อกของกล้องเรานั่นเองครับไม่ให้ตกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นของทางเจ้าตัว befree Advanced นะครับผมนี่ ซึ่งสองตัวนี้นะครับผมก็จะ Make in Italy นะครับผมแล้วก็รับประกันถ้าซื้อปุ๊บรับประกันสองปีนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าไปลงทะเบียนในเว็บก็จะได้รับประกันเพิ่มถึงสิบปีเลยนะครับถ้าเป็น Make in ของทาง Italy นั่นเองนะครับผม นี่ ใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามมาทางเพจของ World Camera ได้นะครับผมหรือว่าทางเว็บไซต์ของทาง World Camera ก็ได้ หรือว่าติดตามทาง YouTube Facebook นะครับผมอ่าได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องของ World Camera Channel ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ